อยากไปเล่นแล้ว อยากไปทำอะไรที่แบบ
อืม
เออ ก็ได้ทำได้เล่น
คือ มันเจอ
ได้เล่นอ่ะ คิดถึงคิดถึงการเล่นเออ
เออ คือด้วยความที่ช่วงนั้นมันเจอวิกฤตละครด้วยอะไรด้วยไหมพี่หน่อย
ใช่ใช่ใช่มันเหมือนแบบ
อืม
เราก็เริ่มแบบ อืมสิ่งที่อยากทำมันมันคงไม่ได้ในสิ่งที่แบบว่า เออ เขาต้องการในตลาดอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่แบบมันเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่เราตัดสินใจไม่เอาละมันคืออะไรอะพี่หน่อยนอกจากเรื่องของวิกฤตละครเรื่องหมดไฟเรื่องอะไร
เออ
ก็นี่แหละทั้งหมดเนี่ยแหละคือฟางหมดเลย
ทั้งหมดคือหลักๆเลย
ใช่ใช่
แต่แต่ว่าตัวตัวบริษัทของเรานี่คือยังยังมีไหมพี่หน่อยหรือว่าปิดไปเลยคะ
ไม่มีแล้ว
เออ
คืนทุกอย่างไปหมดแล
เอ้อ
ว
อันนี้คือพี่เคนก็
มันเสียดายไหมคะพี่กับการที่เราแบบว่า ขายบ้านนี้เอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็เป็นเรื่องปกติอะแค่แบบเราทำใจยอมรับอะอืมเสียดายไหมมันก็เสียดายเป็นธรรมดา แต่ก็ไม่ได้ยึดติดว่าแบบต้องสู้ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยก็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 ยอมรับที่แบบเออปิดก็ต้องปิด
อืม
พี่เคน เห็นตรงกันไหมคะว่าแบบโอเคไม่ไม่ทำแล้ว
อ๋อเห็นตรงกันนั่นเขาเห็นด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่แรกเขาก็บอกว่ามันเป็นอะไรที่เครียดเนอะ
อืม อืม
เครียดมันไม่เหมือนเราแบบ คือเราเล่นละครมันเราก็รับหน้าที่เคยบอกอะเออเราก็ทำบทของเรา
อืม
รับผิดชอบเล่นตามบทของเราแล้วก็กลับบ้าน
อืม
โล่งๆ ใช่โล่งๆอ่ะคือถ้าเป็นผู้จัดมันเริ่มตั้งแต่เลือกเรื่องขายงาน
มันต้องแบกหลายอย่าง
หาทีมงานหาคนเขียนบทตามบทตามทีม ตามตัดต่อเอออะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันก็เป็นรายละเอียดคือ คือตอนนั้นเราทำเพราะโอ้โหอยากทำมันแบบมันมีความสุขอะนะในการ
ค่ะ
อืม
ทำงานอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยก็รู้ว่าแบบเออโลกมันก็เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยเรายังแบบอยากไปดูอะไรที่มันอยู่ในแบบ สั้นๆอะไรอย่างนี้เลยอ่ะเออเราก็เหมือนแบบเออ
อืม ก็เลยกลับมาอยู่ทางหน้าจออะค่ะกลับมารับ
ก็เลยต้องยอมรับ
เราไม่ได้ละคร
ละคร
ใช่มารับละคร
อืม
ตอนนี้เห็นว่าสามเรื่องเลยเหรอพี่หน่อย
สามเรื่อง ไม่หรอกว่าเอิญแบบว่า คือไม่ได้สามเรื่องประดังในทีเดียวนะ หมายความว่าสามเรื่องนี่คือแบบเหมือนอย่างอย่างอย่างอีกช่องหนึ่งก็บอกว่าติดต่อตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเขาก็จะมาเอาคิวกรกฎานี้อะไรเงี้ยในขณะที่อีกช่องหนึ่งก็คือถ่ายอยู่
อืม อืม
แล้วก็กำลังจะปิดประมาณสิงหานี้
ค่ะ
อ่าแล้วก็เรื่องต่อไปก็อาจจะปลายปี ค่ะ
อืม
ก็จะไล่ไล่ไล่ไป
เป็นไงบ้างคะสำหรับการกลับมาเล่นละครในแบบในยุคนี้
กลับมาเล่นละครในยุคมันก็สนุกนะเพราะว่า
ค่ะ
ตอนที่รับเรื่องอ่ะก็รู้สึกว่าเอ้ยเรื่องแบบทันสมัยดี
ค่ะ
ค่ะ
อ่าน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 เรื่องย่อเขาแล้วเราก็แบบ เออชอบชอบเรื่องแบบก็เหมาะกับยุคนี้อะไรเงี้ยเรื่องของการ เอ่อ อ่ะเดี๋ยวค่อยไปบอกกันแล้วกันนะเพราะว่าเขายังไม่ให้พูดอะไรมากเออก็ก็สนุกอ่ะพอพอพอไปรับเล่นก็ได้เจอคนที่แบบว่าเหมือนแบบ
อ่า อ่า
น้องๆพี่ๆในวงการที่เราแบบเออได้พูดคุยกันอะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะ อืมอืม
แล้วก็น้องๆที่เล่นเป็นรุ่นลูกเขาก็น่ารักกันหมดอะไรเงี้ยอืมมันเป็นอะไรที่แบบสนุกดี
อ่า ค่ะ พี่หน่อยมัน พี่หน่อยมันเล่นละครมากี่ปีแล้วอะคะ
ไม่ได้เล่นมากี่ปีหรอจริง ๆ แล้วอ่ะก่อนหน้านี้ก็คือเป็นสิบแล้วพอมาเล่นทุ่งเสน่หา แล้วก็มาเล่นให้พี่คิงเนี่ยแหละคือสะใภ้สายสตรอง
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วจากสะใภ้สายสตรองก็สามปี
อ๋อไม่ได้หายไปนานมาก
ก็ไม่ได้หายไปนานมาก
ตอนนี้พอพอมันมีข่าวว่าพี่หน่อยกลับมารับงานข้างหน้านี่คือผู้จัดยกหูหาเยอะไหมคะ
เออ
เออเห็นบอกมีหนังด้วยใช่ไหมพี่หน่อย
เออมีหนังด้วยมีหนังแต่หนังก็ไม่ได้เล่นเยอะอ่ะก็คือ
มาแบบว่าไอ้นี่เลย
เออ
แบบก็แบบก็ไม่ได้ใช้คิวเยอะอ่ะเออก็ก็ก็มีผู้จัดหลายคนที่เขาก็นึกถึงว่าอ๋อเออเออถ้ารับเล่นแล้วก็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 ลองดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บทนี่เราต้องเลือกเยอะขึ้นไหมพี่หน่อยหรือว่าเราก็แบบ ดูจากอะไรเป็นหลัก
เลือก เลือกเยอะคืออย่างเลือกชอบเรื่อง
อ่า
ชอบเรื่องชอบเรื่องแล้วก็อย่างเรื่องที่รับ
อืม
เอ่อล่าสุดนี่ก็คือเป็นการพลิกบทบาทเล่นเป็นคนดีอะไรอย่าง
อ่า
อ่าเล่นไลฟ์ติดกันมาหลายเรื่องแล้ว
เงี้ย เออไล่ติดกันมาหลายเรื่องโอ้เป็นคนดีอ่ะ
เออแล้วตัวตัวพี่เคนก็คือจะกลับมาหน้าจอด้วยไหมคะพี่หน่อย
พี่เคนเขามีหนังนะ
อ๋อ
ก็น่าจะใกล้ๆแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขามีเล่นหนังอยู่
แสดง คือพอบอกพี่หน่อยบอกว่าพอเป็นผู้จัดเราหมดไฟแสดงว่าการเป็นนักแสดงสำหรับเราเราไม่เคยรู้สึกหมดไฟกับสิ่งนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ มันเหมือนแบบเหมือนเราแบบเราเคยขี่จักรยานได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
อืม
อ่ะเปรียบง่ายๆอ่ะพอเรามาจับจักรยานอีกมันก็ไปได้อ่ะมันก็แบบ
อ่า
โอ้ยปั่นถีบสนุกเลยอย่างเงี้ย
เออ รู้สึกไฟมันกลับมาไหมพี่หน่อยคะ
ตอนเล่นน่ะเหรอ
อืม
เออมันมีความสุขนะมันเหมือนเป็นความสุขอีกแบบนึงอ่ะเออ
เออ เออตอนนี้เห็นแบบลูกๆจริงๆก็
มาในวงการ
เดินทางนะมาเวเดียวคุณพ่อคุณแม่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เออ
คนโตก็เหมือนชอบเบื้องหลังอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างพี่ป้าน้าอาบางคนก็ติดต่อให้ไปทำงานคือถ้าเป็นแบบจ็อบสั้นๆเขาโอเคนะเขาบอกถ้าได้เงินเขาไป
ค่ะ อ่า อืม
อ่า
อ่า ลักษณะร้อนเงิน
<laughs>
แสดงว่าทุกทุกคนเพื่อนๆทุกคนก็ช่วย support หลานๆหลาน
ใช่คือพี่ป้าน้าอาเนี่ยเออเวลาเขานึกถึงว่าแบบอะไรที่มันไม่ต้องไม่ต้องแบบใช้เวลาเยอะหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ
อ่า
อืม
ติดต่อมาก็
เดี๋ยวน้องคุณทำหนังประกวดเห็นว่าประกวดหลายประเทศ
อืม
ใช่ใช่คือเขาก็ทำหนังเองแล้วก็อย่างที่เคยเคยบอกนะว่าเขาทำหนังแต่ว่าผลมันเพิ่งออกมาเขาก็จะรอผลว่าแบบอ๋อเขาได้ประเทศนั้นประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ เออ
ก็ก็ดีใจกับเขามันก็เป็นมันเป็นแบบเขาเรียก
ประสบการณ์
ใช่แล้วเขาก็เด็กสมัยเนี้ยเนาะก็ก็เก่งอ่ะเก่งแบบ
เออ ค่ะ
ในการไฟเอาหาถ้าเป็นยุคเราอ่ะโอ้โหเราจะไปประกวดเงี้ยเราจะส่งงานตัวเองไปประกวดมันเป็นเรื่องแบบ
อืม เออ
โอ้ยเรื่องใหญ่อะเรื่องยากอะอันนี้เขาก็แค่เหมือนส่งส่งแบบเรื่องเขาไปตามเมลต่างๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ตอบกลับมาว่าเอออยู่ได้รางวัลอันนี้อันนั้นอะไรเงี้ย
ยุ่งยากอืม ค่ะ แสดงว่าเขาจะมาสายประกวดเลยเหรอะคะพี่หน่อยมีถามไหมฮะ
คือดูแล้วหนังเขาก็แบบ แหมก็อาร์ตตัวตัวลูกเหมือนกันนะก็ไม่แพ้พ่ออะเออก็ชอบแบบคือก็จะทำเองทุกอย่างจัดไฟถ่ายเอง
อ่า
เขียนบทเองกำกับเองอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม มีจับคุณพ่อคุณแม่มาเล่นบ้างยังคะ
จับแม่เล่น
อ่า
อ๋อเหรอมีไปเล่นแล้ว
แม่เล่นแล้ว
ให้ค่าตัวไหมคะพี่หน่อย
คือให้ให้เล่นนี่ก็แบบว่าโอเคลูกแม่ได้อยู่ในหนังเรื่องแรกของลูกอะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบดีใจเนาะแทบจะเอาเงินให้ลูกเลย
อ่า
อย่างพี่หน่อยเองให้คำแนะนำอะไร
เขากำกับ
พี่ไม่ค่อยให้คำแนะนำจริงๆแล้วอ่ะพี่เคนมากกว่าที่พี่เคนเขาจะชอบแบบคุยกับลูกอะไรเงี้ยเรื่องเนี้ยเออพี่แค่แบบว่าอ่ะโอเคให้เล่นพี่ก็ปล่อยให้เขาแบบอิสระเสรีในความคิดเขาอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
ก็แค่ถามว่าถ่ายกี่วันถ่ายที่ไหนลูกเป็น manage มานะว่าจะกี่วันคิวแม่ก็ไม่ได้แบบว่าเออเราก็ต้อง
อืม นี
เอ
เล่น่ตัวนิด
เล่นตัวหน่อย
อแม่ก็ตายอยู่
นึงตัวนิดนึง
แต่แม่ใจคืออยากเล่นมาก
ในใจคือแบบว่าโอ้โหเอาเต็มที่เลยลูก
เออเห็นผลงานแล้วเป็นไงฮะ
กำกับเออ
เท่าที่เราพอเราผ่านประสบการณ์มามาเยอะแล้วเราคิดว่าเป็นยังไง
คือ ไม่ไม่น่าเชื่อว่าเด็กอายุสิบห้าที่เขาคิดเรื่องเรื่องนี้ไง
อืม
ค่ะ
คือนึกว่าเขาจะเป็นแบบ ใสๆแบบ
อ่า
รักแบบวัยฮอร์โมนว้าวุ่นอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยไม่ใช่อ่ะคือดันไปพูดเรื่องความความตายครอบครัวอะไรอย่างนี้ไงมันก็เลยเหมือนแบบอาจจะแบบคนเอ่อหนังที่เขาประกวดนะนะ
เออเออเออ อ๋อ ค่ะ
ทีมงานก็คงรู้สึกว่าเออ คิดเรื่องนี้มันแบบมันกลายเป็นเรื่องที่แบบมันลึกลึกซึ้งมั้งหรือยังไงอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ได้มากี่รางวัลนะคะพี่หน่อย
เจ็ด
ว้าว
สำหรับไปกี่ประเทศคะเนี่ยเจ็ดรางวัล
เออ
น่าจะสิบเท่าไหร่ก็ไม่รู้เขาไม่แน่ใจนะอืมแต่ได้มาเจ็ดแล้วเจ็ดนั้นก็เป็นหลากหลายด้วยนะเป็นเหมือนแบบผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยภาพอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นหนังยอดหนังแบบ
โอ้ เออ
เหมือนแบบมันก็ไม่เชิงยอดเยี่ยมไม่รู้จะพูดว่าอะไรอาจจะเป็นที่หนึ่งที่สองอาจจะไม่ได้ที่หนึ่งอาจจะได้ที่สองหรือที่สามอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ไม่ได้ที่หนึ่งหมดทุกทุกอัน
กำกับศิลป์อะไรต่างๆเออ เออ เออเก่งเก่ง
แต่ก็ถือว่าเออเขาก็ได้ได้เป็นรางวัลให้เขาได้มีความแบบว่าเออเหมือนมีไฟต่อไป
อ่าอย่างน้องจูนก็เล่นหนังเหมือนกันคือตอนนี้ทุกคนคือแบบว่า
เออ
ทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลูก
คือ ตัวเล็กเนี่ยเกิดจากว่าเขาติดต่อตัวพี่
ค่ะ
อ่า
ให้ไป cast เราก็บอกเออไป
ค่ะ
cast เถอะเพราะว่าคือเราเราคนทำงานนะเราจะรู้ว่าบางทีเนี่ยเราต้องเรียกมาดูตัว
อืม
แล้วก็พูดคุยกันมันเป็นเรื่องของแบบมันไม่ใช่ภาพนิ่งมันเป็นเรื่องของเสน่ห์การพูดการจะก็ให้น้องคุณไป cast แล้วก็เอาจุนไปเป็นเพื่อนปรากฏว่าไอ้จุนได้
อืม
ไอ้ตัวเล็กได้เออแต่พี่เขาก็แบบว่าโอเค
เออ แล้วจุนเขาเขาดูสนใจไหมพี่หน่อย
อ่า
จุนกลายเป็นชอบ
อืม
สนุกเขาแบบเขาก็รู้สึกว่าเออเขาพอเขาไปต่อบทหรือไปอ่านบทอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เออไปชอบ
ค่ะ
คุณคนพี่ชอบเบื้องหลังคนน้องชอบเบื้องหน้า
เออ
เออบางทีเนี่ยก็เขาตัวพี่ก็จะถ่าย
เออ
แล้วน้องก็เป็นนักแสดงให้พี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อโอ้โหเป็นอุตสาหกรรมครอบครัวสุดๆเลยนะคะพี่หน่อย
จริงหากับครอบครัว
แต่เป็นครอบครัวที่แบบติดมากอะ
เออ <laughs> คุณแม่รู้สึกว่าติดเลยเหรอ
เออรู้สึกว่าแบบเออเด็กเขาก็คิดแบบว่าคือบางทีมันแบบอะไรง่ายๆมันก็สนุกดีนะอะไรเงี้ยแต่ว่านี่เขาก็เป็นแบบเด็กสิบห้าสิบหกคิดไปอีกแบบนึงแต่ก็อ่ะก็สนุกดีก็เป็นความสุขอีกแบบของเขา
เออ เออโอเค
เนอะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวถามนิดนึงละครพี่หน่อยสามเรื่องช่องอะไรช่องไหนคะบอกได้ไหม
อ่ะ
พูดได้เหรอ
ไม่แน่ใจว่า
ชื่อได้
มีช่องสามช่องวันโมโนเป็น
อ่
อ่
งานหลากหลายไหม
า
าหลักลาโอเค
หลากหลาย
โอเคอินเสิร์ตนิดนึงค่ะพี่หน่อย
โอเคอ่ะพี่หน่อย นะคะ พี่อ้อยขอเรียกพี่ไก่เลยนะ